ณกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งในคืนอันหนาวเหน็บ ชายยากจนมีเพียงผ้านวมผืนเล็กๆ ที่เล็กเกินกว่าจะคลุมร่างกายของเขาได้หมด เขาคิดว่าส่วนบนของผ้านั้นสั้นเกินไป และไม่สามารถคลุมศีรษะได้ เขาจึงตัดส่วนล่างของผ้านวมออก และนำมาเย็บติดกับส่วนบน เมื่อเขาเข้านอนในคืนนั้น ปรากฏว่าผ้านวมสั้นเกินกว่าที่จะคลุมขาของเขาได้ เช้าวันต่อมา ชายยากจนจึงตัดส่วนบนของผ้านวมออก แล้วนำมาเย็บต่อเข้ากับส่วนล่าง ซึ่งมันก็ยาวพอที่จะคลุมขาของเขาได้ แต่คืนนั้นตอนที่เขานอนอยู่ เขาก็ได้รู้ว่าผ้านวมผืนนี้สั้นเกินกว่าที่จะใช้คลุมหัวของเขาได้ รุ่งเช้าถัดมา เขาจึงตัดและเย็บผ้านวมผืนนี้อีกครั้ง ชายยากจนตัดเย็บผ้านวมสลับบนสลับล่างเช่นนี้ทุกๆวัน จนผ้านวมของเขาขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และไม่สามารถนำมาห่มกันหนาวได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแก้ปัญหาอย่างขาดปัญญาอาจสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม